สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิดคลิปด้วยการเก็บเสื้อผ้าแล้วก็หนีออกจากบ้าน เย้ยไม่ใช่ อ้าวเฮ้ย เล่นเองตบเอง <laughs> โอ้ยเมื่อกี้เล่นอะไรไปก็อายเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าเราก็จะมาเก็บกระเป๋าเนี่ยแหละ แต่เราไม่ได้จะหนีออกจากบ้านนะทุกคน แค่เปลี่ยนที่นอนสัก สองสาม วันเท่านั้นเอง ฉะนั้นเราก็จะมาเตรียมเสื้อผ้าสัก สามสี่ ชุดประมาณนี้แหละ เอามายัดลงในกระเป๋าวิเศษ เวอร์อีกและกระเป๋าจัดระเบียบเนี่ยแหละที่ไม่ว่าผ้าจะเยอะแค่ไหนน้องก็สามารถอัดเสื้อผ้าเราทุกตัวให้อยู่ในพื้นที่เล็กๆแบบนี้ได้ นี่คือสิ่งต้องมีของนักเดินทางทุกคนเลยก็ว่าได้ ถึงไม่ใช่นักเดินทางแต่มีติดบ้านไว้ก็คือเลิศ ต่อมานะคะเราก็จะเอาของที่พี่สั่งเอาไว้ว่าถ้าไปหาเนี่ยให้เอาไปให้ด้วย มียาย้อมผม ถ้วยผสมสี หัวฉีดชำระ แล้วก็เทปพันเกลียวที่ซื้อมาเผื่อว่าจะได้ใช้ แล้วก็เอาทุกอย่างเนี่ยมายัดใส่ลงในถุงกระดาษใบนี้เลย มาต่อกันด้วยกระเป๋าของใช้นะคะ สิ่งที่พกไปด้วยก็มีหยาชวาแปรงสีฟัน โขหง ลิปสติก แป้งพับเฝินปิ่ง แล้วก็เหมยปี่ดินสอเขียนคิ้วค่ะ ส่วนอื่นๆที่เหลือที่ไม่ได้เอาไปก็คือไปรอยืมพี่เอาข้างหน้าจ้า ต่อมาสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออุปกรณ์ชาร์จแบตหรือว่า充电器ซึ่งบรรจุไปด้วยหัวชาร์จแบตหรือจะเรียกให้ดูดีหน่อยก็คือ adapter ในภาษาจีนก็คือ充电头แล้วก็ power bank 移动电源หรือจะเรียกว่า充电宝ก็ได้เหมือนกัน ต่อมาก็คือสายชาร์จ充电线ที่ก็เล่นใหญ่เล่นโตพกทีสามสายสามหัวไปเลยจ้ะ และสิ่งสุดท้ายที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับที่ชาร์จแบตแต่อย่างใดแต่ดันมาอยู่ในกระเป๋าใบนี้ก็คือหูฟังหรือว่า 耳机นั่นเอง เวลาเราออกไปข้างนอกแล้วแบตโทรศัพท์เราหมดเราต้องการจะยืมที่ชาร์จแบต power bank ใครสักคนเนี่ยเราก็สามารถพูดกับเขาได้ว่า我手机没电了可以借你的充电宝用一下吗ทั้งนี้ทั้งนั้นใครที่ต้องการฟังสำเนียงจีนชัดๆเนี่ยก็สามารถก๊อปประโยคแล้วก็เอาไปฟังใน Google ได้เลย และสิ่งสุดท้ายที่หนักที่สุดแล้วก็ลืมไม่ได้เลยต้องแบกไปให้ได้ก็คือ iPad นั่นเอง หลังจากเก็บกระเป๋าเสร็จแล้วเราก็ชูฟ้าออกเดินทางกันเลยจ้า และสิ่งแรกเลยที่ทำหลังจากลงรถได้แล้วก็คือการตามล่าหาของกินจ้า ซึ่งแน่นอนเลยว่าสิ่งนั้นก็คือร้านลูกชิ้นทอด ที่เหมือนแบบเป็นร้านต้องมีในทุกช่วงเวลาไม่ว่าจะดึกแค่ไหนก็หากินได้ และเมนูประจำของเนยเลยก็คือต้องเป็นลูกชิ้นแดงเท่านั้น แล้วก็พบแล้วค่ะคนที่จะให้ที่พักเราในค่ำคืนนี้แล้วก็จะต่อไปอีก สองถึงสาม วัน
ช่องฟีอยู่ข้างล่างเหรอ
ก็คือลูกชิ้นที่ซื้อมาเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะไม่พอยาไส้ก็เลยต้องมาหาเวฟข้าวเพิ่ม ซึ่งข้าวสวยในภาษาจีนเนี่ยเรียกว่าหมี่ฟ่าน เมนูสุดยอดสารอาหาร ดูจากอาหารการกินแล้วรู้เลยว่าเป็นสายรักสุขภาพ สไปรท์ 雪碧 พัฟเค้กรสหลานเหมย
Blueberry.
หลังจากกินขนมทำอะไรเสร็จแล้วนะคะ จู่ๆเนยก็ผันตัวเองมาเป็น beauty blogger นั่ง clean หน้าเฉยเลย งงมาก อาบน้ำเสร็จกลับมาก็คือกลับมาอยู่ในท่าประจำเลยจ้า ทุกๆวันจะต้องมีช็อตนี้ ซึ่งการนอนไปพร้อมกับการเล่นโทรศัพท์แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า躺着玩手机。